มีคำถามเรื่องเจาะคอครับถามว่าเจาะคอทำยังไงเดินได้ด้วยไม้เท้าเล็กน้อยแต่มีเจาะคอไหนๆก็ตอบเลยไปนะครับเพราะมีคนผมจำได้ว่ามีคำถามอยู่ใน inbox ถามเรื่องเจาะคอเหมือนกันผมอธิบายรวมกันรวบกันไปแบบนี้นะครับการเจาะคอเนี่ยคืออะไรการเจาะคอเนี่ยคือการทำรูนะครับจากผิวนอกผ่านผิวหนังนะครับทะลุเข้าไปที่หลอดลมในระดับที่ต่ำกว่ากล่องเสียงกล่องเสียงคือตรงลูกกระเดือกนะครับอันนี้ต่ำลงมาอย่างนี้นะครับทำรูถาวรเอาไว้รูถาวรเมื่อมีรูตรงนี้เนี่ยเวลาหายใจลมก็จะเข้าออกผ่านตรงนี้ไม่มาผ่านปากละการที่มีรูอยู่เนี่ย ก็จะมีประโยชน์ทำให้แน่ใจว่า ไม่ว่าข้างบนนี่จะอุดตันยังไงยังไงก็มีรูหายใจเช่นมีเสมหะอุดตันคอก็ยังหายใจได้ด้วยทางรูนี้หรือถ้าหากว่าต้องการดูดเสมหะออก ที่อยู่ข้างในหลอดคอนี่ก็สามารถแหย่สายเข้าไปดูดได้เพราะว่าแหย่สายจากปากลงไปดูดในคอนี่เป็นเรื่องทรมานมากแล้วก็แหย่ไม่ค่อยจะเข้าด้วยนะครับทีนี้คนที่เจาะคอส่วนมากก็เป็นคนที่มีปัญหาการกลืนหรือมีปัญหาการหายใจรุนแรงมาก่อนณตอนนี้เดินได้แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยนะครับก็น่าจะหมายความว่าการฟื้นตัวโดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างดีแล้ว แต่ว่าเสมหะเยอะคนที่เสมหะเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งที่หมอพบนะครับเจอบ่อยก็คือว่าจริงๆเสมหะเนี่ยมันมาจากการสำลักคือมันไม่ได้มีโรคอยู่ในปอดปกติเนี่ยเวลาที่เราปอดอักเสบหรือหลอดลมอักเสบเนี่ยจะมีเยื่อเมือกข้างในหลอดลมเราจะผลิต เมือกออกมานะครับเพื่อปกป้องตัวเองเมือกนี้ก็เกิดเป็นเสมหะเพื่อจะทำให้เรา ขับสิ่งแปลกปลอมออกมาพร้อมเสมหะนี้นะครับบางคนเนี่ยจะมีปัญหาการกลืนไม่ปกติพอเขากลืนไม่ปกติเขาสำลักบางคนไม่ได้กินอะไรยังสำลักน้ำลายเลยนะครับน้ำลายที่สำลักลงไปเนี่ย ถ้ามันไหลลงไปในหลอดลม มันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมไประคายเคืองเยื่อเมือกข้างในหลอดลมให้ผลิตเสมหะออกมา เสมหะก็เลยเยอะคืดคาดคืดคาดอยู่ตลอดนะครับ วิธีทดสอบอันหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือใช้สีนะครับต้องเอาสีที่ไม่เป็นพิษนะครับทางโรงพยาบาลนิยมใช้สีเมทิลีนบลูนะครับเป็นสีที่ใช้ย้อมตัวอย่างทางแลบนะครับแล้วก็ สามารถมันมีความเข้มข้นสูงนะครับแล้วก็สีเข้มมองเห็นชัดนะครับไม่เป็นพิษก็เอาประมาณ 1-2 หยดนะครับมาหยอดใส่ปากคนไข้ ถ้าเราหยดสีใส่ปากนะครับคนไข้กลืนแล้วมันไม่สำลักเนี่ยมันก็จะไม่สามารถปนออกมาในทางรูเจาะคอได้ ถ้าเอาสีใส่ในปากแล้วเห็นมีอันนี้ออกมาหรือบางคนไม่ต้องสีนะครับคือเห็นเป็นฟองน้ำลายออกมาเลยนะครับหรือว่าเห็นเป็นเศษอาหารออกมาเนี่ยมันบอกเลยว่าอ๋อเขาการกลืนไม่ปกติสำลักอยู่เรื่อย ทีนี้ถามว่าคนไข้ที่กลืนไม่ได้ การกลืนไม่ดีสำลักเนี่ยทำไงเมื่อไหร่จะหายสำลักไม่กินอาหารแล้วแต่ยังสำลักน้ำลายจะทำยังไง ก็ต้องดูเนื้อผ้าครับ ดูว่าคนไข้อยู่ในสภาวะที่พอฝึกได้ไหมนะครับ ถ้าพอฝึกได้เราก็จะพยายามฝึกหัดให้คนไข้กลืนนะครับ แล้วก็พยายามให้เกิดการกลืนที่ปลอดภัย วิธีทำให้เกิดการกลืนที่ปลอดภัย วิธีที่ยอดนิยมเรียกว่าการทำ supraglottic swallowing นะครับ ผมเคยเขียนไปในเพจแนะนำเบื้องต้นบ้างแล้ว แล้วก็มีคนอ่านแล้วดูเหมือนเข้าใจผิด ผมก็ถือโอกาสนี้อธิบายเลยแล้วกันนะครับ ว่าอย่างนี้ supraglottic swallowing เนี่ยมันเป็นวิธีการดัดแปลงกระบวนการกลืนที่เป็นธรรมชาติให้มันเป็นการกลืนแบบจังหวะพิเศษ เพื่อช่วยให้แน่ใจว่าจะปลอดภัยจากการสำลักในระหว่างการกลืน กระบวนการวิธีมันทำยังไงนะครับ วิธีเนี่ยก็คือว่าเราต้องหายใจเข้าก่อนนะครับ แล้วกั้นใจไว้ ระหว่างกั้นใจไว้เนี่ยเราค่อยกลืน ถ้าหากเราจะรับอาหารเข้าปาก ถ้าเป็นคนที่สามารถอมอาหารในปากได้ไม่เผลอหล่นลงไปข้างในคอ เราให้อมอาหารไว้ในปากก่อนก็ได้นะครับ เคี้ยวให้แหลกอมไว้ก่อน อมรอไว้ แล้วหายใจเข้า หายใจเข้ากั้นใจแล้วก็กลืน พอกลืนเสร็จแล้วเนี่ยให้ไอตามหลังมาทันที ขั้นตอนมันจะฟังดูซับซ้อนนะครับ หมอพูดใหม่อีกที หายใจเข้ากั้นใจกลืน พอกลืนเสร็จแล้วให้ไอออกมาทันทีนะครับทำไม เพราะว่าเวลาเราตั้งใจกลั้นใจเนี่ย ฝากล่องเสียงมันจะปิดบีบแน่นเข้าหากัน ระหว่างนั้นเราปิดกล่องเสียงบีบแน่นเอาไว้ เรากลืนอาหารไปด้วย กั้นใจแน่นไปด้วย ก็ทำให้เราแน่นอนว่าฝากล่องเสียงมันปิด ระหว่างกลืนเนี่ยฝากล่องเสียงมันปิด เศษอาหารมันจะลงไปในกล่องเสียง เป็นไปไม่ได้ มันก็ลงไปในคอไม่หลอดลมไม่ได้นะครับ ข้อควรระวังก็คือว่าคนไข้ต้องมีความพร้อมในการร่วมมือนะครับ ต้องฟังคำสั่งเข้าใจทำตามที่ซับซ้อนได้ แล้วก็ต้องดูนิดนึงอย่างเมื่อกี้หมอบอกยกตัวอย่างว่าให้อมอาหารรอไว้ก่อนเลย พอหายใจเข้ากั้นใจแล้วค่อยกลืนแล้วก็ค่อยไอตามหลัง คนไข้บางคนน่ะถ้ามีอะไรอยู่ในปากเวลาเขาหายใจเข้าเนี่ยมันเฮือกลงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ แล้วถ้าบางคนหายใจเข้านะครับ คืออมอาหารไว้ในปากยังไม่ทันให้ทำอะไรเลยมันไหลลงไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นเคสที่ไม่เหมาะที่จะทำแบบนี้ วิธีที่ทำเพื่อเลี่ยงปัญหาทำได้อีกแบบคือว่าหายใจเข้ากั้นใจรอไว้แล้วค่อยเอาอาหารใส่ปากแล้วก็กลืน แต่ปัญหาก็จะคือว่ามันยาก เพราะว่าคุณหายใจเข้ากั้นใจเนี่ยขณะนี้ไม่ได้หายใจ อาหารใส่ปากเคี้ยวก็ยังไม่หายใจ มันต้องกั้นใจอยู่นานพอสมควร ผู้สูงอายุหลายคนหรือว่าคนไข้หลายคนกั้นใจไม่ได้นานขนาดนั้นโดยคร่าวๆก็คือว่าทำยังไงให้อาการดีขึ้นเรื่องการกลืนต้องตรวจครับ ไปตรวจกับคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือนักกายภาพนักกิจกรรมบำบัดที่เขามีความรู้เรื่องการกลืนนะครับเขาจะแนะนำให้ได้ว่าให้ทำอะไรบ้างครับ